และเรื่องราวที่พี่ขวัญเอามาเล่าวันนี้ก็คือ
เป็นเรื่องจากน้องออโต้เนี่ยแหละครับ
อา ครับ
ซึ่งบอกผมงงว่าเอ้าแล้วทำไมอ่ะทำไมต้องเอาพี่ออโต้มาเล่าก่อนแล้วผมมาเล่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ผมว่าจริงๆถ้าเรื่องเดียวกันนะแต่เปลี่ยนผู้เล่า
ครับ
วิธีคิดหรือว่าจินตนาการมันก็จะเปลี่ยนนิดนึง
อ๋อแต่ว่า
เออ
รับรองว่าเรื่องนี้นะครับคนละเรื่องกับที่ออโต้เล่าไปแล้ว
อ่
มา
คนละเรื่องกับ
า
ชื่อ
เรื่องลุงข้างบ้านเมื่อกี้ไปแล้ว
อ่า
ชื่อเรื่องนี่มันทัชใจมาก
ครับ
กูหิว
กูหิวครับดึกๆแบบนี้ก็ไปหาข้าวมันไก่ประตูน้ำกินกันไม่ใช่
เออ
นะครับเรื่องนี้ครับต้องบอกว่าน้องออโต้เนี่ยครับมาเล่ากับผม
ค่ะ
ที่ Big Shock
อืม
อืม
ที่ Big FM Thailand เนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ เอาเรื่องสดๆร้อน
อืม
ใช่นะครับเรื่องนี้ที่ตั้งชื่อเรื่องว่ากูหิวเนี่ยน้องออโต้บอกว่ามี FC ของเขาคนหนึ่งครับมักจะฝากเรื่องเล่าให้น้องออโต้เนี่ยมาเล่าบางคนก็ไม่สะดวกบางคนก็อายบางคนก็ไม่รู้ว่า จะเรียบเรียงเรื่องอย่างไรบ้าง
ๆ
อืม
ในการเล่าอะไร
อืม
อืม
เงี้ยก็เลยฝากออโต้มาออโต้เป็นคนที่เล่าเรื่องดีครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่น้องเล่ากับผมเนี่ยผมก็เลย จำว่าเฮ้ยน้องเล่าดีมากก็เลยนึกมาพี่อ้ายทักมาพอดีบอกว่าพี่ขวัญวันอังคารนี้เรามาเจอกันนะอะไรเงี้ยก็เลยเอาเรื่องน้องเนี่ยมาเริ่มต้นในค่ำคืนนี้ครับ
อามา
มา
เหตุการณ์นี้ครับย้อนกลับไปนะครับน้องออโต้เล่าว่าเพิ่งได้รับเรื่องนี้มาประมาณสักเมื่อ ปลายปีที่แล้วเนี่ยครับก็ปรากฏว่า
ค่ะ
ขออนุญาต เอ่ยชื่อของคนที่นำเรื่องมาฝากน้องออโต้หน่อย
ครับ
นะครับนั่นก็คือพี่ดานะครับ
ได้ค่ะ
อืม
ชื่อพี่ดาพี่ดาเนี่ยมีอาชีพเป็นเหมือนกับอยู่ในครัวเป็นเชฟผู้ช่วยเชฟนะครับอยู่ที่ต่างประเทศ
อืม
ในเรื่องเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าอยู่ประเทศอะไร
ครับ
อืม
แต่เขาบอกว่านะครับเรื่องนี้พี่ดาเนี่ย พอไปทำงานที่ต่างประเทศตรงนี้ครับแล้วปรากฏว่าการไปทำงานแรกๆเนี่ยเรื่องของสถานที่เรื่องของที่พักอาศัยเนี่ยมันก็คงยังไม่สะดวกเท่าไหร่มันก็เลยไปอยู่กับรวมๆกันกับคนไทยที่รู้จักกันเนี่ยนะครับก็เป็นบ้านหลังใหญ่แต่ด้วยความที่พี่ดาเนี่ยเป็นคนที่
อืม ครับ
คนเราเนาะต้องการความส่วนตัวต้องการความ
อืม
อืม
ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยทำงานได้มาสัก 2-3 ปีแล้วปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยมีน้องที่ทำงานเนี่ยนะครับชื่อน้องส้มขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับชื่อน้องส้มเนี่ยนะครับ บอกพี่ดาพี่ดาเนี่ย อพาร์ตเมนต์คอนโดที่หนูอยู่เนี่ย roommate ที่อยู่ห้องเดียวกันเนี่ยเขาออกพี่ดาเอาเปล่า
อืม
ตัดสินใจไม่นานเลยครับไป
อืม
เนี่ยครับไปย้ายเลยครับอีกวันรุ่งขึ้นย้ายเลย
เออ อืม
ย้ายเข้าไปในห้องนี้ต้องบอก detail ก่อนว่าห้องเนี้ยจะเป็นเหมือนกับ พี่ผมไม่แน่ใจว่าเมืองนอกเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรอพาร์ตเมนต์ไหมคอนโดไหมหรือว่าเป็นแมนชั่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
อา
ในก็เหมือนกับมีสองห้องอยู่ในห้องใหญ่เดียวกันแล้วจะมีห้องน้ำห้องครัวต่างหากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็อารมณ์เหมือนคอนโดเนาะประมาณคอนโด
ครับ
อืม
ห้องสุดใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ พี่ดาก็ไปอยู่ห้องหนึ่ง น้องส้มก็อยู่ห้องหนึ่งซึ่งอาศัยรวมกันเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็ทำงานอยู่ที่เดียวกัน
อืม
เป็นผู้ช่วยเชฟเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าวันแรกที่พี่ดาเข้าไปเนี่ยแกก็ทำความสะอาดห้องเลยครับด้วยความที่เป็นคนรักความสะอาดอยู่แล้วปัดกวาดเช็ดถูนู่นนี่นั่นผิวปากอารมณ์ดีดีใจว่าตัวเองได้ห้องส่วนตัวตัวเองอยู่คนเดียวแล้ว
อืม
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 ก็ปัดกวาดเช็ดถูไป ก็ไปเช็ดนู่นเช็ดนี่ห้องมันจะมี built-in เนี่ยครับเป็นตู้เสื้อผ้าไปปัดไปกวาดอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ปัดเหมือนโดนอะไรอย่างหนึ่งปุ้ง ลงพื้นเก้ง พี่ดาก็เดินเข้าไปดูหยิบขึ้นมา มันเป็นเหมือน พวงกุญแจครับแต่ว่าเป็นพวงกุญแจที่เป็นรูปผู้หญิง
อืม
แต่ผู้หญิงคนนี้เปลือยนะครับโทษนะครับโชว์อวัยวะเพศด้วยอะไรเงี้ย
อา
พี่ดาก็เอ้ยก็น่ารักดีเนี่ย
อืม
ทำไมทิ้งวะนึกในใจเนาะอ่ะงั้นอยู่ด้วยกันแล้วกันแกก็เดินเอาไปใส่กระป๋องแกจะมีกระป๋องเป็น สังกะสีครับอยู่บนหัวนอนก็ใส่ไว้ครับก็ไม่มีอะไรก็ทำภารกิจไปก็อยู่ไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผ่านมาประมาณสัก2 เดือน คือต้องบอกว่าพี่ดาเนี่ยเป็นคนที่ชอบสวดมนต์
ค่ะ
อืม
ก่อนนอนแล้วก็แผ่เมตตาทุกวันทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับมีอยู่คืนนึงครับพี่ดาลืมสวดมนต์แล้วก็ลืมแผ่เมตตาปรากฏว่าก็นอนแล้วก็หลับไปก็ฝันว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในห้อง แล้วตัวเองเนี่ยนอนอยู่บนเตียงนอน แล้วจู่ๆเนี่ยระหว่างที่แกกำลังมองแบบรอบๆห้องอยู่เนี่ย มันมีเสียงครับเสียงเหมือนดังกุ๊กกักกุ๊กแก๊กเสียงเหมือนคนลื้อของลื้ออะไรถุงพลาสติกลื้ออะไรอย่างเงี้ยยุบแกก็ เหลือบตาไปมองตรงบริเวณต้นเสียงครับซึ่งต้นเสียงตรงนั้นน่ะมันจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนโต๊ะกินข้าวอยู่ในห้อง
ครับ
อืม
มีโต๊ะกินข้าวอยู่แล้วพี่ดาเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบซื้อของตุนไว้ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งขนมเหนมอะไรเงี้ยวางน้ำหนมน้ำดื่มวางแพ็คเลย แกก็มองปรากฏว่าในฝันแกเนี่ย แกเห็นก็คือ เป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงนั่งหันหลังให้แต่ผู้หญิงคนนั้นนะครับ นั่งยองๆขึ้นบนเก้าอี้อ่ะ
อ๋อ
อา
แล้วเขาเรียกนั่งยองปะ
อ่า
เออ
นั่งยองทิ้งก้นนะครับ
อ่า ค่ะ
หันหลังให้แกแล้วผม
นั่งคุกเข่าคุดคู้เหรอกอดเข่า
อารมณ์เหมือนอย่างนั้นเลยแต่ว่า พี่ดามองเห็นในความมืดก็คือแกเปิด ไฟหัวเตียงครับ
ครับ
เห็นเป็นเหมือนผู้หญิงอ่ะคนเนี้ย กำลังค้นอะไรไม่รู้บนโต๊ะ
อืม
แล้วพักพี่ดาเขามอง ใครวะ ใครมาอยู่ในห้องเรา แต่ผู้หญิงคนนั้นนะครับลักษณะก็คือ เขาไม่ใส่เสื้อผ้า
อา
ระหว่างที่พี่ดากำลังคิดอยู่ กำลังจะเอ่ยปากถามปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นหยุดการกระทำทุกอย่างปุ๊บแล้วก็เหมือนเอี้ยวหน้ามาเนี่ย
อืม
เอากูมาเลี้ยงแล้วปล่อยให้กูอดอยากทำไม
อืม
อืม
กูหิวพูดอย่างเงี้ย
อื้อฮือ
สักพักผู้หญิงคนนั้นนะครับก็หันหน้ามาหาพี่ดาแล้วก็โดดมาใส่ที่เตียง
เอ้า
พี่ดาสะดุ้งตื่น เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บปรากฏว่า พอตื่นขึ้นมา มีเสียงเคาะประตูข้างนอกพอดีป้องป้องน้องส้มมาเลยพี่ดาไปทำงานแล้วไม่ตื่นเหรอโอเคก็ไปทำงาน
อืม
ก็ยังไม่ได้เล่าอะไรก็ผ่านไปประมาณอีกสัก2 เดือนได้ ด้วยความที่พี่ดาเนี่ยติดละครไทยก็ดูผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ดูดูดูไปวันนั้นก็เผลอหลับก็ไม่ได้สวดมนต์อีกแล้ว ทีเนี้ยครับ แกก็หลับไป แต่คราวเนี้ย แกยืนยันแล้วแกไม่ได้ฝัน นอนอยู่เนี่ยเสียงมาเหมือนเดิม เสียงมาแบบเปิดประตูแอบแล้วก็มีเสียงเดินเข้ามาแล้วก็มาอยู่ตรงโต๊ะนั้น ก็เสียงเหมือนค้นของอ่ะ แกก็นึกว่า รูมเมทแกที่ชื่อน้องส้ม
อื
ที่อยู่ด้วยกัน
มค่ะ
ก็ถามว่าก็นอนตะแคงนะครับ ส้มมาลื้ออะไรวะตอนนี้เนี่ยพี่จะนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าทำงานเนี่ย ไปพี่จะนอนไป เงียบ
อืม
เงียบไม่มีเสียงตอบกลับแกก็เฮ้ย ทำไมวะ ทำไมส้มไม่ตอบเราปกติส้มจะเป็นคนโต้ตอบเสียงแจ่นอะไรเงี้ย นึกขึ้นได้ อ้าว กูล็อกห้องนี่หว่า
อ๋อ
กูล็อกห้องนี่หว่า
อืม
แกก็เลยเอี้ยวคอหันไปดูที่โต๊ะซึ่งไม่ห่างจากเตียงแกครับ ปรากฏว่า แกเห็น เป็นผู้หญิงที่อยู่ในฝัน มาลื้อของอยู่บนโต๊ะอยู่ ลื้ออยู่เสร็จปุ๊บ แกก็ ตกใจ หันไปดูแล้วปรากฏว่าระหว่างที่แกจะเอ่ยปากอะเรียกเหมือนในฝันเลยเหมือนผู้หญิงคนนั้นเขารู้ว่าพี่ดา รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้
อ่าอ่า
มันจะมีจังหวะนรกอ่ะ
โอ้
เงอะ
แล้วจังหวะแบบสตันอะหันไปสตันว่าเฮ้ยเหมือนในฝันทุกอย่างที่มันผ่านมา
เออ
2-3 เดือนน่ะมันพุ่งเข้ามาในหัวปุ๊บปุ๊บเต็มไปหมดเลยแล้วปรากฏว่า พี่ดากำลังจะเอ่ยปากใครคำว่าใครอยู่ในคืออยู่ในใจแล้วจะอะไรพูดว่าใครอะ กำลังจะเอ่ยปากผู้หญิงคนนั้นหันมาแล้วก็พูดว่ากูหิวแล้วก็โดดมาพี่ดาพี่ดาแบบ ดึงผ้าห่มอะคุมโปงแล้วก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดลั่นเลยสักพักมีเสียงเคาะประตูตุ้ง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 พี่ดาก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดพี่ดาเป็นไรพี่ดาเป็นไรเสียงส้มเรียก
อืม
เรียกพี่ดาเป็นไรพี่ดาเป็นไรแกก็กั้นใจเนาะ สะบัดผ้าห่มแล้ววิ่งไปที่หน้าประตูแล้วเปิด ส้มเข้ามาในห้องกระโดดกอดกันร้องไห้ใหญ่
อืม
เฮียส้มพี่เจอผีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ถ้าคนเราอะรู้ว่าเพื่อนเจอผีอะอย่างแนนกับเจมเงี้ยอยู่ในห้องเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วเจมเจอผีหลอกแล้วแนนมาปลุกเงี้ย
ค่ะ อืม
ต้องตกใจปะ
มันต้องพากันกลัว
ส้มบอกว่า พอฟังทั้งหมดนะครับส้มนิ่ง
อืม
แล้วก็พูดว่า พี่ดา พี่ดาเจอผีบราซิลเหรอ
ฮะ
ผีบ้าสิ้นเหรอ
เราก็งงเราฟังตอนแรกเราก็งงผีบราซิลคืออะไรวะส้มก็เล่าว่าไม่ใช่พี่คนแรกหรอกที่เจอ คนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เนี่ยคอนโดเนี่ยเจอกันหลายคนแล้วมันเป็นอะไรอ่ะส้มมันเป็นใครอ่ะผีบราซิลน่ะก็มากอด
อืม อืม
roommate เราส้มอ่ะเอ้ยไม่ใช่ roommate ก่อนที่ส้มจะย้ายเข้ามาอยู่เนี่ย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วเนี่ยนะ ส้มก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่ส้มจะมาเล่าจะมาอยู่ที่เนี่ยเขาเล่ากันว่าที่เนี่ยเคยมีคนมาแบ่งห้องเช่ากันและมีสาวจากประเทศบราซิลมาอยู่ที่นี่แล้วมาเช่าที่นี่เขาทำงานเป็นเหมือนกับผู้หญิงกลางคืนบริการนะเนาะ
อืม
อืม
เขาก็พาลูกค้า มานอนที่ห้องนี้แล้วเกิดอาการทะเลาะกันแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ผู้หญิงบราซิลคนนี้ถูกฆ่าตาย
อืม
ที่ห้องนี้
ค่ะ
ห้องที่พี่ส้มอยู่
พี่ดาอยู่
พี่ดาอยู่
ห้องที่พี่ดาอยู่เสร็จปุ๊บพี่ดาก็เฮ้ยแก แต่เขาพูดไทยนะ
เออ
เออ
ใช่ไหม
เออเออผมก็ลืมคิดไปเลยอ่ะ
เออลืมไปเลย
แกพูดภาษาไทยนะ
อืมมันจะบราซิลได้ไง
ส้มก็งงทีนี้
กูหิวเต็มเต็ม
ส้มก็เอ๊ะ หนูก็ไม่รู้ว่าพี่แต่ที่เนี้ยเขาเจอแต่ผีบราซิล ก็โอเค ไม่เป็นไรก็ผ่านไปตอนเช้าปุ๊บเฮ้ยพี่ไม่ไหวว่าส้มพี่ลาดีกว่าลางานดีกว่าก็เลยลาหัวหน้าก็เลยนอนพักผ่อนที่ห้อง พอตื่นในสายมาก็ลงไปข้างล่างใต้ตึกครับเขาจะมีเหมือนกับเป็นร้านเหมือนอารมณ์เหมือนร้านโชห่วยเนาะเป็นร้านโชห่วยแล้วก็ปรากฏว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนมาจากประเทศอินเดียเขาก็จะมีขายของขายของกงกินแล้วก็มีสายมูที่เขาขายเป็นพวกเครื่องรางอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อืม
ก็พยายามไปตะล่อมถาม
ค่ะ
คนขายว่า เนี่ยคงคือไปเล่าให้ฟังแหละอะไรอย่างเงี้ยว่าจะถามว่าเป็นอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับแล้วปรากฏว่า
อืม
พี่คนที่เป็นเจ้าของร้านน่ะ พูดมาเลย เธอจะผีบราซิลเหรอ
เอาอีกแล้ว
อืม
พูดเหมือนกันแล้วก็มีคนที่เป็นลูกค้านะที่อยู่ในตึกอะก็พูดเหมือนกันก็ผีบราซิลเหรอ เฮ้ย
เหมือนเป็นเรื่องปกติของคนที่นั่น
แล้วเสร็จปุ๊บพี่ดาก็เลยซื้อของขึ้นไปก็ไม่รู้ล่ะว่าเป็นเจ้าที่หรืออะไรก็ไม่รู้ต่างประเทศเจ้าที่พูดไทยเหรอก็ยังนึกในใจตัวเองเนาะแต่ว่าความเชื่อตัวเองว่าคือพี่ดาเนี่ยเป็นคนที่มักจะเจอผีบ่อยๆมักจะเจออะไรแบบนี้บ่อยๆแต่แกก็เป็นคนสวดมนต์แผ่เมตตาอะไรเงี้ยแกก็เลยซื้อของขึ้นมาแล้วก็ไปตั้งไว้หน้าห้องจุดธูปดอกนึงก็ปักแล้วก็ไหว้บอกว่าหนูมาอยู่ที่นี่นะอย่าทำอะไรหนูเลยให้หนูอยู่พักผ่อนอย่างดีเลยอย่ามีอะไรเลยอะไรเงี้ยแกเข้าไปนอน
อืม
ก็ผ่านไป 3-4 เดือน
อืมเหมือน
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
มีวันหนึ่งพี่ดาเล่าออโต้ฟังว่าพี่จำไม่เคยลืมเรื่องนี้
อืม
ก็คือวันนั้นน่ะพี่ดาเป็นประจำเดือน เป็นเมนแหละแล้วปรากฏว่า
ค่ะ
แกก็นอนปกติแหละชีวิตปกติแต่วันนั้นน่ะด้วยความที่เพลียเหมือนเสียเลือดเยอะแกเป็นคนที่เวลามีประจำเดือนเนี่ยเลือดจะออกเยอะมาก
อืม
แกก็เลยเวลานอนเนี่ยแกก็ไม่กล้าเอาผ้าห่มมาคลุมตัว
ครับ
แกก็นอนปกติก็เอาผ้าห่มออกอะไรเงี้ย
อืม
แกก็ด้วยความเพลียก็เผลอหลับไป วันนั้นลืมสวดมนต์อีกแล้ว
อืม
อ่า
ก็หลับไปพอหลับไปเสร็จปุ๊บนะครับ พี่ดาบอกว่า ไม่รู้ว่าตอนนั้นประมาณกี่โมงแต่รู้ว่ามันดึกอ่ะตื่นมากลางดึกอ่ะ เพราะได้ยินเสียงเหมือนเดิม มีคนเปิดประตูเข้ามาแต่คราวนี้ พี่ดาแกเปิดประตูไว้เพราะว่าเผื่อว่าส้มจะเข้ามาของกินอะไรก็เลยไม่ต้องแบบไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันห่างมาหลายเดือนมากเธอไม่เคย
อืม
อืม
เจอเรื่องแบบนี้กับผู้หญิงที่บอกว่ากูหิวอ่ะ
อืม
ค่ะ
เธอไม่เคยเจอเลย
อื
ก็เลยเหมือนกับคงไปแล้วมั้งคงไม่ได้ยุ่งอะไรกันแล้วมั้งอะไรเงี้ยแกก็นอนหลับเสียงเปิดประตูแกก็นึกใส่ส้มมาเอาของแล้ว
ม
ค้นของแล้วก็ เก็บเสียงถุงพลาสติกนู่นนี่นั่น ส้ม รีบเอาก็รีบออกไปพี่จะนอนพี่เพลียวันนี้พี่เป็นประจำเดือนด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับ
อืม
สักพักก็เลย ลืมตาและเอี้ยวคอมาดูเหมือนเดิมซึ่งโต๊ะอย่างที่บอกอะโต๊ะกินข้าวตั้งอยู่ตรงเนี้ยแล้วของวาง แกก็เอื้อมเอี้ยวหันมามอง
อืม
สิ่งที่เห็นก็คือคราวนี้ไม่เหมือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
ค่ะ
ครั้งแรกในฝันครั้งที่สองผู้หญิงนั่งหันหลังให้ครั้งนี้ผู้หญิงคนนั้นขึ้นไปนั่งอยู่บนโต๊ะกินข้าว
อืม อืม โอ
อืม้
แล้วก็หันหน้ามามองหน้าแกแล้วก็โยกหัวอย่างเงี้ย
อุ้ย
อย่างเงี้ย แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่ากูหิวเอากูมาเลี้ยงทำไมเลี้ยงกูไม่ดีกูหิวมึงเข้าใจไหมกูหิวพูดอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บพี่ดาก็ตกใจพอตกใจปุ๊บลืมตาขึ้นมาผู้หญิงคนนั้นครับกระโดดเข้ามาหาแกระหว่างที่จะลอยตัวมาหาแกเนี่ยหายปุ๊บ แกก็ตกใจเอ้า
เอ้า
คือนอนอึ้งอ่ะเอ้าไปไหนวะ สักพักคนเราอ่ะ มันต้องมองหาใช่ไหม
เออ
อืม
มันไปไหนมันไปไหนตัวเองก็นอนอยู่เตียงเงี้ยมันไปไหนมันไปไหนมันไปไหน เหลือบไปมองปลายเตียงครับ ค่อยๆมีมือเนี่ย เกาะขอบเตียงแล้วผู้หญิงคนนี้ครับ
ว้าย ค่ะ
ค่อยๆโผล่หน้าขึ้นมาขอบเตียงอย่างเงี้ย พอเห็นหน้าเต็มๆปุ๊บเนี่ยพี่ดาเล่าให้ฟังว่าหน้าผู้หญิงคนนี้เป็นหน้าที่ซีดแต่ที่แปลกก็คือตาของเขาเนี่ย มันจะโตเป็นไข่ห่านเลยโตผิดปกติเลยและที่แปลกก็คือผู้หญิงนั้นนะแลบลิ้นเลีย แลบแลบ คนเดาอะปฏิกิริยาคนเห็นคนโผล่มาขอบเตียงอะต้องดึงเท้ากลับใช่ไหม
ใช่
พอดึงเท้ากลับเสร็จปุ๊บ เจมแนน
ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเอามือตบขาพี่ดาป๊อป
โอ้ย
จับอย่างเงี้ยแล้วก็แลบลิ้น แลบลิ้นไปเลียลิ้นยาวมาแล้วก็ค่อยคลานขึ้นไปคลานไปแล้วก็เอาหน้าจะซุกอะตรงระหว่างขาแก
เออ อ่า
อืม
พี่ดาก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดร้องลั่นเลยกรี๊ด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 ร้องลั่นเลยปรากฏว่าส้มเปิดประตูเข้ามาพี่ดาเป็นไรพี่ดาเป็นไรพี่ดาเห็นส้มเข้ามา ส้มส้มส้มพี่โอ้ยผีหลอกมันมานี่มันจะทำอะไรไม่รู้พี่นู่นเหวี่ยงมือก็เหวี่ยงแบบสะบัดเลยพยายามจะออกจากอยากออกจากห้องแล้วตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
มือก็ปัดไปโดนกล่องโดนของบนหัวเตียงหล่นปุ้งเต็มไปหมดเลย พี่ดาก็โอ้ยโอ้ยจะก้มเก็บส้มบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูช่วย ส้มก็ช่วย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  สักพักหนึ่ง ส้มก็บอกกับพี่ดาพูดมาว่าพี่ดา หยิบของขึ้นมาแล้วก็ชูให้พี่ดาดู พี่ดาเลี้ยงอีเป๋อด้วยเหรอ
โอ้ย
อีเป๋อไหน ก็นี่ไง จำพวงกุญแจ
เออเออเออ
อ่า
ที่หล่นตอนแรกได้ไหม
ผู้หญิงเปลือยอ่ะฮะ
พี่ดาแกลืมไปแล้วว่าแกใส่กล่องนั้นไว้
นั่นคืออีเป๋อ
นั่นคืออีเป๋อ เดี๋ยวแล้วอีเป๋อมันคืออะไรยังไงพี่ไม่เข้าใจยังไงก็นี่ไงเล่นของแบบเรียกมนต์เสน่ห์ไงเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงนวลบูชาดีแล้วที่ถ้าดีกว่านั้นแล้วนั้นก็คือเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าประจำเดือนอ่ะ ให้เขาอ่ะ จะดีมากจะประสบผลสำเร็จมาก
อ๋อ
อ๋อมันกินเลือดกินของอันนี้อืม
พี่ดาบอกอะไรวะเนี่ยกูไม่ได้เลี้ยงมันมาเองกูเห็นมันอยู่บนหลังตู้ ก็เลยโทรกลับไป
อืม
หารูเมทคนก่อนซึ่งเมื่อก่อนเป็นคนไทยที่อยู่ทำงานอยู่ด้วยกัน
ครับ
พอเสร็จปุ๊บโทรกลับไป ทั้งคู่เปิด speakerphone ด่าฝั่งไทยเลย ทำไมเอามาเลี้ยงแล้วมึงไม่เอาไปด้วยล่ะ อ๋อคนนั้นนะไม่คนที่รับสายอ่ะอยู่ประเทศไทยอ่ะไม่ฟังอะไรเลยสวนมาเลยโอ้ยมันดีอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะมันดีอย่างนั้นอย่างนี้นะโอ้ยเนี่ย
บอกสรรพคุณมาอีก
โอ้เนี่ยเฮ้ยเธอไปเหอะเดี๋ยวฉันออกค่าขนส่งให้เดี๋ยวจ่ายเองไม่ต้องเอาไปเลยไม่เป็นไรพี่แบ่งกันใช้วางหูปุ้งหนี
<laughs> ดีแล้วไม่เก็บไว้เองอะ
เขาบอกเขามีเยอะ เสร็จปุ๊บปรากฏว่าพี่ดาก็โมโหดิกลัวก็กลัวโมโหทำไงป่ะเอาทิชชู่ครับ
อ๋อ ค่ะ
จับเปิดนั่นนะตัวเปิดห่อแล้วเดินมาหน้าต่างแล้วก็พูดว่ามึงกับกูต่างคนต่างอยู่แล้วกันขว้าง
เออ
โอ้โหพี่ดาก็สายสู้อ่ะ
ฟุ้งออกไปข้างนอกเลย ก็คนกลัว
เออ
สุดขีดอ่ะ
อืม
ปาไปข้างนอกเสร็จปุ๊บปรากฏว่าสบายใจแล้วก็จากนั้นอุ่นใจก็อะไรวะเนี่ยอะไรมาอยู่วะเนี่ยอะไรเงี้ยโอเค
อืม
อืม
ก็ คุยกันจนเช้าว่าเจออะไรบ้างเล่าทั้งหมดให้ฟังหมดเลยว่าเจออะไรบ้างที่พี่ดาเจอรู้สึกแปลกๆรู้สึกเข้ามาในห้องพี่รู้สึกแล้วล่ะว่าพี่ไม่ได้อยู่คนเดียวทำไมเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย ตื่นเช้าก็ออกไปทำงานกันตกเย็น พี่ดาเข้ามาในห้องก่อน ส้มซึ่งทำโอทีตามมาทีหลัง เคาะประตู พี่ดาพี่ดา อะไรอ่ะมานี่อะไร มานี่เร็ว ทำไมส้ม เปิดประตูหาส้มส้มอะไรอ่ะส้มยืนตรงประตูแต่ไม่ยืนใกล้ประตูยืนห่างประตูแล้วก็ชี้ลงพื้นพี่ดา พี่มาใหม่อ่ะอีเป๋อวางอยู่หน้าห้องครับ
ว้าย
ว้าย
นางกลับมาเอง
อ๋อ
เป็นไปได้ยังไง
นางมาได้ไงอ่ะ
ก็นั่นไง
ก็ห้องนี้มีแค่สองคนน่ะ
ก็ใช่ไงเสร็จปุ๊บแกก็เลยแบบเฮ้ยยังไงวะเนี่ยแล้วยังไงวะพี่ดาก็เริ่มน้ำตาคลออะเอาแล้วสิกู
งานยากแล้ว
ชีวิตกูเจออะไรอีกวะเนี่ยขนาดปลาทิ้งไปแล้วมันจะกลับมาอีกเคลี้ยงทิ้งไปแล้วมันจะมาอีก
อืม อีเปอร์หรือบูมแมลง
เสร็จปุ๊บส้มก็เลยตัดใจไม่เป็นไรพี่หนูจัดการเองส้มก็คว้ายัดใส่ถุงดำวิ่งไปข้างล่างรถขยะมาพอดี โยนใส่รถขยะไปเลย
อืม
พี่ยังไปแล้วหนูทิ้งไปแล้วพี่
อืม
ก็ผ่านเวลาไป 2-3 เดือนเหมือนกัน ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรชีวิตก็เรียบง่ายและทีเนี้ยปรากฏว่าพี่ดาเนี่ยได้ถูกปรับตำแหน่งเป็นหัวหน้าเชฟแล้วจากที่เคยเป็นผู้ช่วยเชฟ
อืม
อืม
เป็นหัวหน้าเชฟแล้ว
ค่ะ
แต่เจ้านายอยากให้พี่ดาไปดูแลสาขาอีกเมืองนึง
อืม
แกก็เลยต้องย้ายห้องระหว่างนั้นที่แกจะย้ายห้องตัวของส้มเองก็มีกิ๊กซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่นั่นแหละก็เชิญชวนว่าไหนผู้ชายมาแล้วผู้ชายมาแล้วก็มาช่วยขนของหน่อยละกันก็แพ็คของกันก็มานั่งแพ็คของเสร็จแล้วก็เหมือนกับอารมณ์เหมือนเลี้ยงเขาอะเขา
อืม
มาช่วยแล้วอย่างเงี้ยแพ็คของเตรียมจะขนย้ายอย่างเงี้ยก็นั่งกินนั่งอะไรกันอย่างเงี้ยปรากฏว่าผู้หญิงอะมันจะมีถุงกระจุกกระจิกของเขาอะซึ่งพี่ดาเนี่ยเป็นคนที่เก็บเอา พวกแก้วแหวนเงินทองที่แกสะสมไว้ใส่ถุงแดงเป็นถุงประมาณนี้ครับ
อืม
แกก็ไปหยิบหัวเตียงมากำลังจะแกะถุงแดงดูปรากฏว่า จู่ๆระหว่างที่เปิดถุงแดงเนี่ยพี่ดาขว้างลงพื้น
อย่าบอกนะ
ของกระจายปุ้มเลย
เออ
และมีไอ้สิ่งหนึ่งมันกลิ้งปุ๊บมาลงโต๊ะซึ่งแฟนส้มกับส้มอ่ะนั่งอยู่กลิ้งปุ๊บแล้วก็หมุนแล้วก็วางหล่นเป้งอีเป๋ออยู่ในถุงอะ
โอ้ไม่ยอมไปนะ
ขนลุกอะ
เสร็จปุ๊บพี่ดาก็ร้องไห้โฮเลยแล้วทำไงกับชีวิตกูละเนี่ยตามกูไม่หยุดไม่หย่อนกูทำยังไงดีวิ่งไปร้องไห้ก็กลัวแฟนที่เป็นชาวต่างชาติของส้มอ่ะจะตกใจอะไรใหญ่ก็ไปล้างหน้าล้างตาเปิดประตูออกมา
อืม อืม
เจอส้มยืนยิ้มอยู่หน้าห้องน้ำพี่ดาไม่ต้องห่วงนะหนูหาทางออกให้พี่ได้แหละ
ทำไมอะ
ยังไงอ่ะ
ยังไงอ่ะคิดเหมือนกันแล้วพี่คิดฟังยังไงพี่ส้มพี่ดาก็ถามส้มว่ายังไงอ่ะ อ้าว เนี่ย ไอ้ผัวฝรั่งหนูคนเนี้ย มันเปิดร้านอาหารกลางคืนหนูก็ไปหลอกมันเลยเนี่ยมันเป็น angel นะของคนไทยนะ
อืม
ว่ามันดีนะมันอารมณ์เหมือนกับพูดไปประมวลว่าสายมูอ่ะ
ครับ คนน่ากลัวไม่ใช่ผีแล้วกูว่าคนใกล้ตัวนี่แหละ
<laughs> แล้วปรากฏว่าก็เล่าฟังว่าเนี่ยเอาไปบูชาอย่างนี้นะถ้ามีประจำเดือนอะไรก็ให้กินฮะเขาก็งงไงเขากินประจำเดือนด้วยเหรออะไรเงี้ย
อืมฝรั่ง
แต่ ก็บูชาไปก็เอาไป
อ่าเขาก็รับเหมือนเต็มใจรับ
ใช่
อืม
ก็เอาก็หายไปเลย จนประมาณสักเกือบครึ่งปีมั้ง ส้มก็มีโอกาสวันหยุดแล้วก็ไปหาพี่ดาอีกเมืองหนึ่งเจอหน้าพี่ดายื่นเงินให้10,000
อืม
เอ้าเงินใคร เอาก็ส่วนแบ่งไงแล้วแบ่งคนละ10,000
แบ่งค่าอะไร
ฝรั่งคนนั้นบูชาอีเปิดคนนั้นไป 20,000 บาท ถ้าตีเงินไทยนะ
อ๋อค่ะ
อ่า
20,000 บาทแล้วปรากฏว่าฝรั่งคนนั้นนะครับเท่าที่รู้ข้อมูลก็คือณปัจจุบันไม่ใช่ที่ณตอนนั้นนะที่เขาคุยกันว่า
ค่ะ
ฝรั่งคนนี้กิจการของเขาอะใหญ่โต
ดีเลย
ดีเปิดหลายสาขาเลย
อื
อืม
ม
คือรุ่งอะรุ่งเลยแต่ว่าชีวิตครอบครัว จากคนที่แบบว่ามีครอบครัวอบอุ่นอะแต่กระสานซ่านเซ็นคนละทิศคนละทาง
อ
อ๋อได้อย่างเสียอืย่าง
ม
ใช่แล้วทุกวันนี้ก็เลยอยู่ณตรงนั้นอยู่กับฝรั่งคนนั้นแล้วทุกวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงแล้ว
อืม อื
อืม
ม
นี่แหละครับกูหิว
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X